แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตเงินประกันรายได้เกษตรกร โอนเข้าบัญชีอีกวันนี้นะคะ เช็คธ.ก.ส.ด่วน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรโอนเข้าบัญชีอีกนะคะ วันนี้ 24 ธันวาคม ติดตามการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายรัฐบาล กรณีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือเงินประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งเกษตรกรบางรายยังไม่ได้รับเงินดังกล่าวนะคะ โดยตามที่ประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 งวดที่ 7 โดยมีเกษตรกรได้รับชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรงวดนี้ จำนวน 76,551 ครัวเรือน นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งทำการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ จ่ายเงินโดยตรงเข้าบัญชีเกษตรกร ภายใน 3 วันทำการ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะได้รับเงินตรงกับวันที่ 24 ธันวาคม ก็คือวันนี้นะคะ โดยโครงการนี้รัฐบาลดำเนินต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 และงวดแรกสุด ได้ออกประกาศและเริ่มจ่ายส่วนต่างตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และไล่งวดมาเรื่อยๆ จนขณะนี้เป็นงวดที่ 7 น่าจะเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้ และงวดต่อไปก็เริ่มสัปดาห์หน้าของปีหน้านะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเช็คเงินประกันรายได้เกษตรกรได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ทั้งนี้ธ.ก.ส.ย้ำใช้ BAAC Connect แจ้งเงินเข้าออกรู้เร็วทันใจ ดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งในโทรศัพท์กันได้นะคะ